สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่ผ่านทางเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกครับ มื้อนี้ผมมาสานต่อครับพ่อแม่พี่น้อง ซ้ำหมายเก่าเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ยิงพลาดไปสอง บ่ทันได้ยิงหนึ่ง มื้อนี้ผมเลยว่า เอ๊ะ ลองมาแก้มือเบิ่งครับ รอลุ้นนำกันครับ สิได้หมานมีแต้มมีตัวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่เนาะ ไปครับ เข้าหมายเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
บ่คือแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ยิงบ่ถืกครับ บ่รู้อีเข้ามาอีกบ่เนาะ เดี๋ยวผมลองสั่นเบิ่งอีกดู ก็คือจะได้ละ บ่ออกจักฮูครับ ยิงคาฮูเลย โอ้ย หลุดบ่ ผมย้านหลุดลูกดอกอยู่ ครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับพ่อแม่น้อง ครับ พ่อแม่น้อง แต้มแรกครับ ตัวแรกผมยิงบ่ถืกเนาะ บ่รู้เป็นจั่งใดครับพ่อแม่น้อง ยิงแล้วลูกดอกมันเหิน เพราะว่าห่าผมเฮ็ดเองเนาะ มันเหินแล้วมันข้ามครับ อันนี้เป็นที่ลูกดอกที่ว่ามันยาวแล้วมันคดเนาะ อันนี้ผมยิงคาฮูเลยครับ ตัวนี้ กำลังออกจากฮู บ่ออกจักเทื่อ ยิงคาฮูเลยครับ แต้มแรก ตัวใหญ่อยู่ครับพ่อแม่น้อง เบิ่งหางกับนิ้วก้อยครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ มาแล้วครับ มาตัวหนึ่งแล้ว ลุ้นกันต่อครับ สองครับเนาะ สั่นบ่เดียวเขาเลยครับตัวนี้ สั่นบ่เฮิงครับตัวนี้ ตัวกำลังดื้อครับ ครับ ขออนุญาตเก็บครับพ่อแม่พี่น้อง เสียงดัง ครับ พ่อแม่พี่น้อง ออกจากหมายมาแล้วครับ ประมาณสองแต้ม สองตัว ยิงหาดไปสองครับพ่อแม่พี่น้อง ยิงหาดก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าหั้นยิงฮึกเบิดสุนัดหลายมันก็อีดับแนวเนาะ ไว้หากินนะเด้ แต้มงามอยู่ครับ สองแต้มก็ได้ คืนนี้ก็บ่อยู่ดึกหลายครับ ประมาณ 2 ทุ่มก็กลับละ รุ่นห่างส่ำนิ้วก้อยตัวนี้ ผมยิงพลาดไปก็อีโตรุ่นนี้ครับตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็อีน้อยกว่านี้ได้หน่อยหนึ่ง ที่ผมยิงพลาดไปนะ เพราะมันบ่รู้คือกันครับ ยิงแล้วผมยิงค้างบ่ถนัดแล้วลูกดอกมันข้ามเนาะครับ ข้ามไปหลายเลย แต่ยิงค้างบ่ถนัดแล้วมือมันสั่นได้ติ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าผู้ใดมักคลิปหาอยู่หากินแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับ ว่าผมมีหาไปหาหยังกินไปเฮ็ดหยังเนาะ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ผมยวนไทบ้านโคกก็คืออำลาหาจากกันแค่นี้เลยครับ หมานอยู่ครับ สวัสดีครับ